สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่ามากินข้าวเช้านำกันจ้า ลวกบักบวบ ปิ้งหมู ไปตลาดมื้อเช้า ผักแกล้มก็มีบักถั่ว แล้วก็แจ่วหนังพี่น้อง เคยกินบ่แจ่วหนัง แจ่วหนัง จี่แล้วก็แช่น้ำแล้วก็มาเฮ็ดแจ่ว แซ่บ อันนี้แกงปลาข่อใส่ผักแก่นขมเอื้อยเพิ่นเอามาให้ เอามาให้ยาย มาจ้ากินนำกัน แมงวันก็หลายหลาย มาจ้ามา กินนำกัน ขดถมาดล้นควนเลย นั่งท่าใดก็บ่ส่วง อืม อืม ถั่วอ้วนอ้วน อวบๆ อืม กินข้าวบ่แล้วจ้ะพี่น้อง มา มาเบิ่ง มาเฮ็ดแคบหมู พี้ จืนน้ำมัน ย้านมันไหม้ ยายก็กินข้าวบ่แล้วจ้อย ได้มาเฮ็ดแคบหมูต่อบัด แล้วล่ะจ้ะ ตาแซ่บบ่ แคบหมูยั่วยั่ว น้ำมันมันบ่หลายพี่น้อง ยายได้เอาน้ำมันมาทอดใส่ แบบหนัง หนังน้ำมันบ่หลายนะ ตาแซ่บ กินกับส้มตำกลางวัน ถูกใจลูกสาว ลูกสาวมักหลายนี่ กินกับตำบักหุ่งตอน